นี่ก็ได้ออกหมายพี่น้อง วันนี้เราออกหมายมาหากินพี่น้องครับผม เพราะว่าอากาศมันดีครับ มันฮ้อนครับ อยู่บ้านบ่ได้ครับผม นี่เฮาก็อยู่ข้างต้นไม้นะครับพี่น้อง อยู่บนต้นไม้ครับผม จอบเบิ่งปลาพี่น้อง บรรยากาศข้างบนไม่เบิ่งพี่น้อง อยู่ข้างต้นไอ้ ต้นหยังเอิ้นเนาะ ต้นบักขามป้อมครับพี่น้อง ผูกเปลครับ นอนสบายครับผม มาเฝ้าปลานำกันพี่น้องครับผม อากาศดีครับ วันนี้ฮ้อน อยู่บ้านบ่ได้ครับผม นี่นะครับผม มุมบนครับ บนทั้งต้นไม้ครับผม บรรยากาศครับผม นอนเปล นั่งจอบปลาพี่น้อง บรรยากาศดีครับผม มาเด้อ มาจอบปลานำกันครับผม ว่าจะมีปลาให้เราเห็นไหมวันนี้ จอบปลาพี่น้อง จอบปลา อยู่บ้านมันฮ้อนครับผม ปลาก็หลายอยู่พี่น้อง แต่มันบ่เข้ามาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านเรา ฮ้อนก็บ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง แต่อยู่ในบ้านก็ฮ้อนขนาด ออกมาทางต้นไม้ก็เย็นพี่น้อง จั่งใดดอกอากาศก็เลย นี่ก็อยู่อ่างครับผม อ่างเก็บน้ำ